สวัสดีนะครับ หลังจากที่รีวิวจอจอย iPega เก้าศูนย์หกแปด ไปนะครับ ร้าน joypadmania ก็วันนี้จะมาลองเล่น Crisis Action อย่างจริงๆ จังๆ นะครับผมว่าจะเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับผมกับจอยตัว iPega เก้าศูนย์หกแปด ตัวล่าสุดตัวนี้นะครับผม ก็หลังจากที่เชื่อมต่อแล้วเราก็มาเข้าเกมกันเลย ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเล่นไม่เก่งนะครับ แค่ลองเล่นขำๆไม่ดูเฉยๆนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ กากก็อย่าว่ากันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ A กระโดดนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ยิงนะครับ แล้วก็ X X reload นะครับ B เป็นหมอบนะครับผม รอบแรกผ่านไปนะครับ
Okay, let's go.
อันนี้มันเป็นโหมดอะไรวะเนี่ย ใช่โหมด พวกแบบว่าร่วมมือกันร่วมกับคอมอะครับ ออกดีกว่าไปดูโหมดอื่น ไม่รู้จะเล่นโหมดไหนแล้วครับ เล่นไม่ค่อยเป็น ยังไงก็ ลองให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่าตัวจอย iPega เก้าศูนย์หกแปด นะครับ มันสามารถใช้เล่นกับเกม Crisis Action ได้นะครับผม ก็ถือว่าเล่นได้สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ฝีมือผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ